Sorry ass D J.
โยซับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด เอฟ ซี หลังจากที่หลายคนขอกันเข้ามาเยอะมากวันนี้บังเอียดก็จะมาทำให้นะ เดี๋ยววันนี้บังเอียดจะมารีวิวปลานะที่มีให้ดูนะครับวันนี้บังเอียดเพิ่มบ่อมาแล้วเป็นสองบ่อแล้วทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวบังเอียดจะมารีวิวปลาให้ดูทั้งก็ปลาที่นู่นและก็ปลาที่นี่ แหล่งที่บังเอียดไปจับมาว่าปลาจะสวยงามและแค่ไหนและใครสนใจก็ทักมาให้เร็วเพราะถ้าช้าหมดอดแน่นอนฉะนั้นคลิปนี้ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาอะไรกันเลยจริงๆมันเป็นผู้สวย ไปทุกคน นี่จะท้ายในวันนี้เลยนี่ นี่ทุกคนนี่เลย ชุดนี้คือชุดที่ว่า ของแท้แล้วก็ชุดนู้นก็ ชุดของแท้แล้วก็อีกสองบอ ก็ของแท้ เดี๋ยวมึงจะเปิด ให้ดูตอนไม่เปิดก่อนทุกคนนี่ให้ดูตอนไม่เปิดก่อน อ่าให้ดูตอนไม่เปิดก่อนนะ คร่าวๆก่อนนะโอ้ให้มาดูคู่นี้ก่อนก็ได้นะ คู่นี้มึงเปิดคู่นี้อะไรก่อนก็ได้อ่าคู่นี้เป็นคู่เบิกฤกษ์นะทุกคน คู่อาพรหมบทแต่ว่าก่อนที่เราจะดูคู่นี้เราก็ไปเปิดพวกนี้ตั้งไปก่อนอ่าเดี๋ยวก็กลับมา เปิดทั้งหมดไปเลยทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวมันจะเปิดให้นะ มาดูว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะทุกคน เราจะเปิดแล้วมาดูกันว่า ตัวไหนที่สวยที่สุดที่มึงเห็นได้มา บอกเลยว่าผางเชิงทุกคน เออถ้าไม่ผางเชิงมันไม่ใช่บังเอียด เออ มาแกะออกให้หมด โอเค แล้วเรามาดูกันตัวเดียว มันต้องใช้เวลาหน่อยนะทุกคนอ่า ของดีมันต้องใช้เวลาทุกคนเอาขวดนี้ ทำไมไม่ค่อยแวววะบังเอียดไม่ได้ล้างเหรอ ไอ้อะไรบังเอียด ล้างขวดยังไงขัดขวดยังไงไม่แวววะ อะไรวะทุกคนไม่เบื่อ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บังเอียดด้วยนะทุกคน บังเอียดมาเปิดปลาให้ดูแล้วนะทุกคน โอเคขออนุญาตเก็บอันนี้ นี่ก่อนเดี๋ยวเรามาปิดใหม่ บอกเลยว่าของเอียดนี่ของแท้ นี่ก่อนไหน นี่นะทุกคน นี่ไหมทุกคน ว้าวโอ้โอ้ย อืมนี่คู่น้องๆนะทุกคนนี่ นี่คู่น้องๆนะ นี่ทุกคนดู นี่คู่น้องๆนะดู โอ้โหคู่น้องๆเป็นธรรมชาติมาก ไปดูพี่ๆดีกว่า นี่ทุกคนพี่ๆตื่นแล้วทุกคน โอ้โหบางอย่างอยากจะโชว์โชว์ชุดนี้นี่นี่นี่ นี่มีอยากจะโชว์นี้เลย ทุกคน พ่อพันเลนทุกคนของเหยียด โอ้แต่วันนี้ก็สวยนะทุกคนดู อือหื ม นี่ก็สวยมากเลย แต่ว่านี่ก็สวยมากเลยเหมือนกันทุกคน ตอนนี้เงียดเลือกดูไม่ถูกเลยว่าคู่ไหนสวยกว่า แต่ว่าเงียดอยากดูผู้พันนี้ พ่อพันนี้ทุกคน แสงมันไม่ค่อยได้นะทุกคน แสงมันไม่ค่อยได้ แต่ว่าพ่อพันธุ์นี้บอกเลยว่า ดูทุกคนกระโดมมัน โคตรยาวนะทุกคนกระโดมมันอะตอนนี้ กระโดงโคตรยาวเลยทุกคนดู แล้วก็สวยแบบ สหาพาเผยมากสมกับที่เป็นพ่อพันธุ์จริงๆทุกคน นี่คน โอ้โหนี่คนดู ดูแต่ละคู่ของเห็ดนี่ แต่ละตัว ตัวนี้ก็กระโดงดีนะคนดู ดูดูโอ้โหโอ้โห เหยียดไม่รู้จะให้ดูคู่ไหนดีทุกคนดูมันสวยทุกตัวทุกคนอืม นี่ดูไปตั้งแต่คู่แรกนะ นี่คือคู่แรกทุกคนอ่า คู่แรกก็จะสวยประมาณนี้ เพิ่งเปลี่ยนน้ำเมื่อวานนะทุกคน เปลี่ยนน้ำเมื่อวานให้อาหารแล้วก็เปลี่ยนน้ำ ดูทุกคน ดูกันแบบชัดๆนะใครชอบตัวไหนก็ สะกิดมาได้นะทุกคนนี่ แต่ละตัวก็ได้ดูแบบชัดๆเลยนี่คู่ที่สอง คู่ที่สอง นี่ทุกคนโอ้โหเนื้อหนังเกล็ดอะไรทุกคนดูกันเอาเอง นี่ทุกคน นี่สี่ตัวแรกนี่สี่ตัวแรก สี่ตัวแรกอ่าหนึ่งสอง สามสี่แล้วก็ห้า ห้าแล้วก็หกทุกคนโอ้โหห้าหก โอ้โหห้าหกก็ไม่ธรรมดาทุกคนดู โอ้โหดูดูโอ้ตัวนี้ทุกคนดูทุกคนตัวนี้ ให้ตายเถอะมันโคตรสวยตัวนี้ทุกคน ตัวนี้สวยมากอืม สวยมากทุกคน สวยจริง คือรูปทรงมันคือสวยมาก โอ้ตัวนี้ก็รู้สึกแปลกๆนะทุกคนเป็นปลาอะไรไม่รู้แต่ว่าบังเอียดชอบตัวนี้มากทุกคนดู ใครชอบมันบังเอียดบ้างคือ คอเกล็ดเครื่องหาง มันสวยสมบูรณ์มากทุกคน โอ้โห โอ้โหทุกคนดู ดูทุกคน โอ้โห สวยจริงทุกคน นี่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  มันมีพอมันมีที่แอบนะทุกคนมันก็จะแอบปลา นี่มันเหมือนกับ โอ้โห เดี๋ยวมึงจะกลับพามาให้ดูเดี๋ยวมึงจะพาไปดูนู่นก่อน เลย แล้วก็มึงจะพามาอัปเดตนี่ทุกคน บ่อปลาเงียดอ่านี่ทุกคน นี่เป็นบ่อปลากัดป่ามึงจะเอาปลากัดป่ามาปล่อยในนี้ ซึ่งไม่ปนกับอะไรเลยแล้วก็ในบ่อนี้ก็จะเป็นปลาหัวเงิน หรือว่าปลาหัวตะกัวทุกคนนี่ นู่นทุกคนนู่นมันออกมาแล้วเนาะ พ่อพันธุ์ออกมาแล้วหนึ่งสอง เดี๋ยวเราค่อยตักขึ้นมาดู ตอนนี้เราเห็นแล้วพ่อพันธุ์ทองตัว แล้วก็ลูกๆมันโคตรเยอะนะทุกคน แต่ว่าบ่อนี้ก็มีปลากัดอยู่ด้วยแต่ว่าก็เดี๋ยวก็ย้ายออก เดี๋ยวเราไปดู ปลากัดของมันกันดีกว่านี่ นี่ปลาหัวตะกัวจะอยู่โซนนี้ก็สนใจก็สะกิดมาได้ บอกเลยว่ามันสวยมากอ่า นี่ทุกคน เรามาดูปลากัดของบังเอียดกันดีกว่า ซึ่งมันโอ้โหทุกคนดู อือหือนี่ทุกคน ม่านยาวมากตัวนี้บอกเลยว่า ม่านมันยาวจริงๆ ม่านสองคีบนะทุกคน ดูทุกคน ม่านมันสองคีบเลยนะ มัน กี่บอกว่ามันเหว่งก็ได้นะ แต่มันไม่ได้เหว่งนะ นั่นตัวนั้นก็ไม่ธรรมดา อือหือ นี่ทุกคน ตัวที่เงี้ยชอบก็นี่เลย เอ้ยแต่ว่านี่พวกนี้ก็สวย โอ้โห ตัวนี้ทุกคน ตัวนี้ก็สวย แต่มันเพิ่งออกมา แล้วก็ใหญ่ด้วยทุกคนดู โอ้โห มันออกมาแล้วทุกคน นั่น ใหญ่เถอะทะ โอ้โห ใหญ่สวย อื้อหือ ไม่รู้จะดูยังไง นี่ก็คือความสุขของเด็กแววชายนะทุกคน เนี่ยนั่งดูความสวยงามของปลากัดป่า สัตว์น้ำประจำชาตินะทุกคน นี่ เราช้อนมาเพื่ออนุรักษ์นะทุกคน เพื่ออนุรักษ์เพาะพันธุ์ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไป อย่าให้มันสูญพันธุ์ เพราะว่ามันเป็นปลากัด ที่ว่า เป็นของประเทศไทยแล้วก็ อืม คือมีมานานตั้งแต่รุ่น รุ่นนู้นทุกคน รุ่นโตโหมนะทุกคนดู แล้วก็ความสวยงามของมันนี่คือแบบ น่าหลงไหลมากเลยทุกคน นี่ดูทุกคน เนี่ยมาดูของตัวนี้ดิของตัวนี้เป็นไงบ้าง โอ้โหของตัวนี้ก็คลายแม็กจริงๆทุกคน นี่ทำไมสองตัวนี้มันอยู่ตรงนี้เหรอ เพราะเงียบไม่มีที่ตั้งที่ตั้งไม่พอ <laughs> ที่ตั้งมันยาวไปบนนู้นนะแต่ว่าก็ ให้มันมาอยู่ตรงนี้มั่ง แบ่งมันเดี๋ยวเป็นไงก็จะจะขยายขวดเล็กๆมาตั้งฝั่งนี้ เนี่ยจะตั้งขวดเล็กตรงนี้อีกทีนะเงียบทำตั้งมาแล้ว นี่คน โอ้โห เราดู เราดูกันแบบเพลินๆเลยนะ สวยมาก ดูแล้วดูอีก ให้ดูแบบ ได้เห็นไปเลยว่าใครชอบตัวไหน ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะครับทุกคน ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หกบังเอียดชอบตัวที่หก ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดอ่ะ ตัวที่เจ็ดก็สวย ตัวที่แปดก็สวยนะทุกคน มันรู้สึกแปลกๆนะ ตัวที่แปดนี่แบบ ตอนนี้คือบังเอียดไม่รู้ว่าแหล่งไหนเป็นแหล่งไหนนะ ตัวที่เก้า ตัวที่เก้านี่ใหญ่ พอพันได้ทุกคน เก้า ตัวที่สิบก็สวย แต่ว่าขนาดเล็กลงมา โอเค ตัวที่สิบเอ็ด โอ้ ตัวสิบเอ็ดก็ไม่ธรรมดา สิบสอง สิบสามนี่ขี้อายแอบ สิบสี่กับสิบห้า ของแท้ โอ้ ดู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  ของแท้จริง พ่อพันธุ์บังเอียด สวยมาก นี่แหละ ความสุข ที่ว่าใครๆก็อยากมี โอ้โห ดูทุกคน ดู เราไปจับมาเองและเราก็เลี้ยงมันให้กินอาหารดีๆนะครับ ก็หลายคนก็ถามว่าอาหารบังเอียดให้กินอะไรก็ ถ้าเราไม่มีลูกน้ำเราก็ให้กินเต้าหู้ไข่นะครับ มันจะไม่ผอมนะครับปลา แต่ถ้าเรามีลูกน้ำเราให้มันกินลูกน้ำดีกว่าทุกคน อาหารเม็ดไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีแล้วก็ให้กินได้นะทุกคนมันก็กินนะครับ เพราะมันทำมาสำหรับปลานะครับ นี่ทุกคน เป็นไงบ้างครับสำหรับปลากัดป่านี่บังเอียดก็รีวิวให้ดูแล้วนะสำหรับคนที่ทักมาบอกว่าบังเอียดรีวิวปลากัดป่าที่มีให้หน่อย ตอนนี้คือหลายคนว่าถามว่าบังเอียดจับมาเยอะมากทำไมเหลือแค่นี้ก็ไม่ต้องบอกนะครับ ว่าทำไมเหลือแค่นี้ <laughs> อันนี้เป็นชุดใหม่ที่เมย์ขึ้นฟอร์ม ขึ้นฟอร์มคัดขึ้นฟอร์มไว้นะครับ แล้วก็ชุดเก่าๆก็เอาง่ายๆหมดแล้วทุกคน ก็บอกกันเท่านั้นแหละว่าหมดแล้ว แล้วก็ชุดปลาหัวตะกัวแล้วก็ฟอร์มตั้งไว้ข้างบน คัดเรียบร้อย ใครก็สนใจก็จะกิดไม้เร็วได้เลย บอกเลย คัดก่อนนะครับมึงอยากจะคัดส่งให้เองนะครับ ใครอยากได้ปลาก็แค่ทักบอกมาว่าจะเอากี่ตัวนะครับ เอาแบบไหนบอกมาบังเอียดคัดให้เองนะครับ คือที่บังเอียดไม่ให้เลือกเพราะว่าเวลาเลือกไปแล้ว บางคนไม่เข้าใจว่าปลากัดป่า บางตัวมันคล้ายๆกันนะครับ คือบางเอียดไม่ส่งผิดตัวแน่นอน แต่ว่าเพื่อความสบายใจบังเอียดเลือกให้ บังเอียดเลือกให้นั้นคือสบายใจสุดครับ คือคนที่สั่งไปก็จะได้ตัวที่แบบว่า คุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มที่ว่าเสียเงินกับบางเอียดแน่นอน เพราะว่าบังเอียดหล่อมากสวย โอเค คลิปนี้ก็บังเอียดไม่รีนำทำเพลงนะครับ บังเอียดจะซูมไม่เลยเลยปั๊บ มันไม่โฟกัส ซูมปั๊บ มันไม่โฟกัส ซูมปั๊บ มันไม่โฟกัส เพราะว่ามันมืดนะทุกคน โอเค หลักๆก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ โอ้โห แต่มันสวยจริงนะทุกคนนะ คือหยุดดูไม่ได้ เอาง่ายๆ หยุดดูมันไม่ได้ เพราะมันสวยมาก คือบางอย่างก็จะพาเวียนไปเวียนมาอยู่แถวนี้ <laughs> มันสวยจริงทุกคนดูกันเอาเอง สวยทุกตัวปลาเหียนเนาะ โอ้โห ของแท้ครับน้องๆ โอเค นะ ไม่ต้องดูเยอะนะ ดูแค่นี้ตามคำขอสำหรับท่านใดสนใจก็สะกิดทักแชทนะ ก็หาช่องทางกันเข้ามาเองใครติดต่อได้ก็จะได้ ก็แค่พิมพ์ชื่อก็ขึ้นแล้วบังเอียดบอกเลยนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไม่อยากให้ดูเยอะก็เท่านี้พอบังเอียดขอไปดูปลาต่อ กดไลค์กดแชร์บังเอียดด้วย เดี๋ยวว่าบังเอียดไปช้อนที่ไหนอะไรยังไง ก็ติดตามกันดู เพราะว่ามันสนุกมากทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์และตามในคลิปอื่นจะเป็นปีนะบืด